ผู้หญิงสวัสดีครับ คุณผู้หญิงชื่ออะไรนะครับ
บังออนค่ะ อายุ 60 แล้วค่ะ
มาจากขอโทษนะครับ
ปากเกร็ดค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
อยากดูรูปหลังทำแล้วนะครับเคาะหน้าจอ2ครั้งนะครับเคาะหน้าจอ2ครั้งนะครับ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนรูปนะครับ
ชอบมากเลย
โดยรวมชอบ
สวยค่ะ สวยค่ะ
โดยรวมชอบนะพี่เนาะ
ลมชอบมาก
มองกล้องให้หมอนิดนึงนะครับหลับตานะครับ ลืมตา เอาตรงแล้วหน้าพี่เปลี่ยนไหมฮะ
เปลี่ยนเลยค่ะ
ผมว่าเปลี่ยนมากเลยนะ
เปลี่ยนมากเลย
เออเนาะ
เปลี่ยนมากเลย
แต่เคสนี้อายุเท่าไหร่นะฮะ60 ปี
60แล้วค่ะ
แปลว่าแนะนำเข้ามาติดตามอาการด้วยนะครับ
ค่ะ
ชอบเนาะ
ชอบค่ะ ชอบมากเลยชอบมาก
ชอบ ดูดไขมันเจ็บไหมคำถามที่เจอบ่อย
ดูดไขมันเจ็บไหมคุณหมอฉีดยาชาแล้วไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย
อันนี้พูดตรงๆไม่เจ็บค่ะ
ใช่ แล้วตอน
ไม่กระตุกเลยค่ะ ไม่มีกระตุกค่ะ
แล้วตอนเติมหน้าเจ็บไหมฮะ
ตอนเติมหน้าก็ไม่เจ็บค่ะ เพราะว่าคุณหมอฉีดยาชาให้เยอะมาก
ครับ
จะนิดนึงตอนฉีดยาชา
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีขั้นตอนการทำเหมือนตามรีวิวไหมฮะ อย่างเช่น เติมท่านั่ง เติมท่านอน เติมท่านอนก่อนเนาะ เติมท่านอน
ใช่ค่ะ
เติมท่านั่ง
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วดูกระจก 3-4 รอบ แล้วก็ผลงานก็คือซ่อนรูเข็มตามขอบ
ใช่ค่ะ
เหมือนตามรีวิวไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเนาะ
รีวิวเป๊ะเลยค่ะ
แล้วก็ของเราเทคนิคของเรานะครับ หน้าแก้ม ร่องแก้ม มุมปากจะยกขึ้นนิดนึง คุณผู้หญิงดูก่อน ยกขึ้นนิดนึงไหมฮะ มุมปากดูยกขึ้นนิดนึงไหม
ยกค่ะยกยก
โอเค
ยกค่ะ
หน้าผากประมาณนี้ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
โอเค
โอเคแล้วตอนนี้ค่ะ
แล้ว คนไข้ถามว่าหน้าสว่างขึ้นจริงไหม ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะ หน้าดูเงาขึ้นไหมฮะ
เงาขึ้นค่ะ
ดูสว่างขึ้นนิดนึงนะโอเคครับ
สว่างขึ้นค่ะ สว่างขึ้นกว่าเดิมค่ะพอใจค่ะพอใจค่ะ
ประมาณนี้โอเคนะ